วันนี้ก็มีโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยลงแข่งขันกันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมมีตัวเน้นหน้าช่องมาให้ 3 คู่ คู่แรกเนี่ยให้มองไปที่อิปสวิชทาวน์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองสเปอร์ ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยผลงานเนี่ยสูสีไล่เลี่ยกันเลย ไม่ได้ดีกันทั้งคู่ แต่สเปอร์เนี่ยได้ความมั่นใจมาเต็มๆจากนัดล่าสุดที่ชนะยูไนเต็ดมาได้ 1-0 ส่วนอิปสวิชทาวน์ครับก็ผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าดีเสมอกับทางแอสตันวิลล่ามา นัดนี้เนี่ยเชื่อเลยว่าทั้งคู่เนี่ยต้องการความมั่นใจกันทั้งคู่ก็มาเปิดเกมแรกกันน่าจะสนุกเลย ก็ให้มองไปที่บนๆนะครับสำหรับคู่นี้คู่ที่2เนี่ยให้มองไปที่คู่ของเซาท์แฮมป์ตันจะพบกับไบรตันโอ้โหเซาท์แฮมป์ตันช่วงนี้ยิ่งเล่นยิ่งออกทะเล ส่วนไบรตันเองไม่ต้องพูดถึงเลยผลงานยอดเยี่ยมมากล่าสุดเนี่ยก็ชนะเชลซีมาได้แบบขาดลอยเลย 3-0 วันนี้ก็ยังมองนะครับว่านกนางนวลไบรตันเนี่ยไปเยือนเนี่ยได้เปรียบทุกทางเลยก็ยังมองว่าไบรตันวันนี้น่าจะคว้า 3 แต้มได้ไม่ยาก ส่วนคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นคู่ของแอสตันวิลล่าจะพบกับเชลซีล่าสุดเนี่ยเจอกันมาเป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ 3-0 ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์มล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็เสมอที่ 1 อย่างลิเวอร์พูลมา ถือว่าผลงานไม่เลวนะครับแล้วก็ทางเชลซีเองเนี่ยแพ้ไบรตันมา 3-0 โอ้โหแล้วก็ผลงานช่วงหลังๆเนี่ยถือว่า drop ลงไปแบบชัดเจน วันนี้ยังมองว่าแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้ว ก็คิดว่าแอสตันวิลล่าวันนี้น่าจะเอาชนะไปได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ 3 คู่นี้ยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยละกัน หรือถ้าใครนะครับอยากจะได้แนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่